จอยก็เลยพูดกับเขาไปว่าถ้าไม่ขายก๋วยเตี๋ยวอะไม่ต้องมาดูดวงแล้วนะเพราะว่าพูดหลายครั้งแล้วถ้าไม่เชื่อตั้งแต่นี้ก็คือไม่ต้องมาถามแล้วรำคาญ
อืม อืม สิ่งที่สิ่งที่มันตอบโจทย์เนี่ยมันมันเป็นรายได้ที่เข้ามาหล่อเลี้ยงครอบครัวอีกทางหนึ่งจริงหรือเปล่า
ค่ะ จริงค่ะอาจารย์
มั่นใจขนาดนั้น
มั่นใจค่ะจริงมั่นใจ สามเดือนจอยรับลูกค้าไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคน
โอ้โหเฉลี่ยก็เดือนละเกือบหกสิบคนนะ
ใช่ค่ะ
พุทธสวัสดีครับผมอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมนะครับผู้คิดค้นศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณครับวันนี้นะครับผมมาเยี่ยมกิจการนะครับของลูกศิษย์ผมคนหนึ่งนะครับชื่อ ที เค อาร์ Car Wash นะครับเดี๋ยวเราไปแนะนำให้รู้จักกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
แนะนำตัวนิดนึง
จอยพรหมญาณนะคะเรียนรุ่นสามสิบสองค่ะ
สิบปีที่แล้ว
ใช่ค่ะเรียนมาสิบกว่าปีที่แล้วแล้วค่ะ
ก่อนก่อนหน้าที่มาเรียนไพ่พรหมญาณจอยทำอะไรมาก่อนบ้างครับ
ก็ก่อนที่จะมาเรียนไพ่พรหมญาณก็จะเป็นผู้จัดการนะคะผู้จัดการทั่วไปที่บริษัท
ครับ อืม
แล้วก็มาเปิดกิจการเป็นของตัวเองก็คือเปิดร้านรถ
ครับที่ ครับ
ครบวงจรนะคะ
อืมที่นี่
ล้างรถเคลือบแก้วอะไรพวกนี้ค่ะ
อยู่แถวไหนฮะ
อยู่สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการ
ค่ะ
ที่นี่เปิดเปิดมากี่ปีแล้วฮะ
สี่ปีค่ะอาจารย์
สี่ปี
ค่ะ
จุดเริ่มต้นของการเรียนไพ่พรหมญาณนี่คือมาดูดวงผมก่อน
ใช่ค่ะมาดูดวงกับอาจารย์เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ ตอนนั้นดูแล้วเป็นยังไง
ตอนนั้นดูแล้วก็กลับไปนอนคิดว่าเออทำไมไพ่ไม่เคยเจอไพ่แบบนี้
เออ
ส่วนใหญ่จะดูเป็นไพ่ยิปซีอ่าแล้วไพ่อันนี้คือไม่สามารถที่จะโกหกเราได้เพราะเราแบบมันเป็นเหมือนกับหน้าไพ่ตายตัว
ครับ อืม แต่ตอนนั้นสนใจเรื่องการการดูดวงอย่างเดียวใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นหมอดูได้
ใช่ค่ะเป็นคนชอบดูดวงมากแล้วก็เป็นคนเชื่อเรื่องดวงอ่าค่ะ
อ่า อืมอืมอืม แล้วทำไมถึงอยู่ดีๆตัดสินใจมาเรียนไพ่พรหมญาณ
อยู่ดีๆตัดสินใจก็อาจารย์บอกว่า ดวงมีเกณฑ์ที่จะเป็นหมอดูได้นะ อ่า
อ๋อโดนหลอกโดนหลอก
<laughs> อ่าลองมาไอ้นี่ก่อนไหมอ่าจอยก็เลยสมัครไป
อืม วันที่มาเรียนเนี่ยพอเรียนเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับสองวันเนี่ยการเรียนไพ่พรหมญาณ
ค่ะ สองวันกับการเรียนไพ่พรหมญาณต้องบอกก่อนเลยว่าจอยอ่ะซื้อหนังสือมาอ่านก่อน
ครับ
ซื้อหนังสือที่ ซี เอ็ด Book มาอ่าน
อืม พอเราเรียนเสร็จปุ๊บมาลองใช้ตอนนั้นเริ่มอ่านไพ่ได้แล้วรู้สึกยังไงกับไพ่พรหมญาณครับ
ก็จริงๆแล้วจอยทำนายออกไปด้วยความเข้าใจและความรู้สึกของเราอะค่ะ
ความรู้สึก อืมอืมอืมช่วงแรกเป็นไงครับพอดูดวง
ครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วเปิดรับดูดวงคือหนึ่งเดือนอะแทบจะไม่ได้
ไม่ได้พักเลย
ไม่ได้พักแล้วก็ ไม่ได้เล่นอะไรกับกับลูกเลย แล้วก็ จากที่เคยเสาร์อาทิตย์ได้หยุดก็ไม่ได้หยุด
เออเออ
แล้วก็จากที่เป็นคนตื่นสายมาก
อืม
ก็
ต้องตื่นมารับคิวแต่เช้า
ก็ต้องเช้าค่ะ
อะไรที่ทำให้มั่นใจว่าเราดูดวงได้
ก็สิ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจคือลูกค้า
อืม
ที่เขาส่งคอมเมนต์ตอบมาว่า
อืม
เออพี่จอยตรงนะที่พี่ทักไปหนูทำตามพี่แล้วชีวิตคือดีขึ้น
อืม ดีขึ้น
อาจารย์เคยสอนไว้ว่า
อืม
อะไรที่นึกไม่ออกให้นึกถึงครูบาอาจารย์แล้วก็จอยก็เชื่อมั่นครูบาอาจารย์ในไพ่
ครับ อืมอืม เราอาจจะมองว่าเราไม่ได้เป็นหมอดูอาชีพเนาะ
ใช่ค่ะอาจารย์
คือพ่อแม่พี่น้องครอบครัวหรือเราไม่ได้เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ที่
ใช่ ใช่ค่ะ
คนทั่วไปเนี่ยจะมองว่าเอ๊ะคนเราก็มีอาชีพการงานปกติ
ค่ะ
อยู่ดีมาดูดวงมันก็เป็นเรื่องปกติที่เราจะไม่มั่นใจในสิ่งที่เราทำอยู่แต่ผมว่าจอยจอยมาถึงจุดนี้ได้แล้วคนต่อคิวขนาดนี้ผมว่ามั่นใจได้แล้วนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> พอเราทำสองอาชีพเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่สิ่งที่มันตอบโจทย์เนี่ยมันมันเป็นรายได้ที่เข้ามาหล่อเลี้ยงครอบครัวอีกทางหนึ่งจริงหรือเปล่า
ค่ะ จริงค่ะอาจารย์
มั่นใจขนาดนั้น
มั่นใจค่ะจริงมั่นใจ
<laughs> ตั้งแต่โควิดเกิดโควิดขึ้นมานี่คือมันเป็นจุดเปลี่ยนของเราเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะด้วยเศรษฐกิจด้วยการซบเซาของเศรษฐกิจของธุรกิจที่เราดำเนินอยู่แล้วก็ช่วงเนี้ยเหมือนกับสถานการณ์โควิดทำให้คนหลายๆคนเครียด
อืม ครับ ทุกอืมอืม
อ่า บางทีการที่แบบ แบ่งปันความคำพูดกันหรือความรู้สึกกันมันก็น่าจะดีกว่า
ให้กำลังใจ
ใช่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะ
ช่วงที่ปิดร้านหรือว่าโควิดกระทบกับกิจการเรามากๆเนี่ย
ค่ะ
พอเราดูดวงลูกค้าเยอะขึ้นไหม
เยอะมากเพราะว่า
อืม
จอยเคยจดเอาไว้สามเดือนจอยรับลูกค้าไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคน
โอ้โหเฉลี่ยก็เดือนละเกือบหกสิบคนนะ
ใช่ค่ะสับไพ่จนจนปวดต้องไปนวดอ่ะอาจารย์คิดว่าแบบโอ๊ย
รายได้ต่อต่อเดือนสูงสุดเคยได้เดือนเท่าไหร่
ก็เยอะอาจารย์
<laughs> หลักแสนถึงไหม
ถึงค่ะ
ถึงแสนนะ
ใช่ค่ะ
ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเจอเคสอย่างจอเนี่ยเยอะมาก
อืม
ลูกศิษย์ที่เปิดร้านไม่ว่าจะเป็นร้านเสริมสวยร้านอาหาร
ค่ะ
ร้านอื่นๆเนี่ยปิดระนาวกันหมดสองปีแต่กลุ่มลูกศิษย์เราเนี่ยเหมือนจอยเลยครับสุดท้ายก็ไปเอาไพ่มาปัดฝุ่น
ใช่ค่ะ
<laughs> ดูดวงที่บ้านหาเงินในช่วงที่แบบทำอะไรไม่ได้ร้านปิดหมดแล้วทุกคนก็ยังอยู่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งผมเชื่อว่าจอยเป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมที่ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะในช่วงสถานการณ์นั้นจอยก็จะแบบว่าจะมีแบบว่าใครมาทำขัดสีชุดใหญ่ที่ร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยให้โทรมาหาจอย
อืม
สามารถถามคำถามได้สามคำถาม
คือเป็นโปรโมชั่นลูกค้าอีก
เป็นโปรโมชั่นลูกค้าค่ะคือช่วยช่วยทางฝั่งสามีด้วยโปรโมชั่นลูกค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนกับว่า ให้เขามีความรู้สึกว่าเราก็ได้มีการตอบแทนอะไรเขาไป
แต่แต่ผมว่านะสำหรับลูกค้าที่เคยมาดูดวงที่เนี้ยผมเชื่อเลยนะมันเอื้อต่อธุรกิจจอยนะสมมตินัดจอยมาดูดวงที่เนี้ยผมว่าเชื่อต้องมี เอารถไปล้างก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รอดูคิวกับจอยเห็นไหมฮะมันเอื้อกันมากมีเคสประทับใจอะไรไหมที่ทำรู้สึกว่าเราเรามีกำลังใจในการดูดวงหรือว่าเรารู้สึกจะทำอยากทำอาชีพนี้ต่อ
ใช่ค่ะ มีอยู่เคสหนึ่งเลยคือน้องก่อนที่จะมาดูดวงกับจอย
อืม
น้องไปซื้อแฟรนไชส์เป็นชานมไข่มุกไว้แล้วอ่าเป็นชาไข่มุกไว้แล้วแล้วก็มาดูดวงกับจอยจอยบอกว่าชานมไข่มุกอ่ะไม่สามารถที่จะขายได้ทำไมไม่นึกถึง
อืม อ่าชาไข่มุก อืม อืม
เรื่องเกี่ยวกับเส้น
อืม
ก๋วยเตี๋ยวความร้อนของกินอะไรอย่างนี้เขาบอกพี่จอยหนูไม่มีความรู้เลยอ่ะจอยก็เลยพูดกับเขาไปว่าถ้าไม่ขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะไม่ต้องมาดูดวงแล้วนะเพราะว่าพูดหลายครั้งแล้วและตอนนี้คือเขาก็ทำร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็ใหญ่โตมาก
ของกิน อืมอืม อืม อืม ก็คือไม่ทำชาไข่มุกแล้ว
เขาทิ้งเลยเขาบอกว่าเขามีรายได้จากร้านก๋วยเตี๋ยวเขาไม่สนใจเรื่องแฟรนไชส์ชาไข่มุกแล้วเงินแสนเขาทิ้งไปได้เลยเพราะว่าวันหนึ่งอาจารย์เขาขายก๋วยเตี๋ยวได้วันละสองหมื่นกว่าบาท
เงินอืม โอ้
อ่าเดือนหนึ่งเขามีรายได้หกแสน
อืม อืมอืม
อ่าอันนี้เป็นสิ่งที่แบบเหมือนกับว่า
พลิกชีวิต
ใช่คือตั้งมันฟูมฝักตั้งแต่ศูนย์อ่ะอาจารย์คือเป็นที่ปรึกษา
อืมอืมอืม อืม
แล้วเขาก็เชื่อไพ่เขาทำตามทุกอย่างที่เราแนะนำในการถ่ายทอดที่จะเป็นการทำนายจากไพ่ออกไป
อืม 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 ผมถามนิดนึงครับว่าทำกิจการกับแฟนนะมันเป็นกิจการปกติเห็นว่ามาช่วงช่วงหนึ่งที่เขาเชื่อมากคือตอนไหนฮะ
ค่ะ ค่ะ ช่วงแข่งรถอะค่ะอาจารย์
แข่งรถเกิดอะไรขึ้นกับแฟน
เขาก็จะมาถามว่าปีนี้จะใช้สีสติกเกอร์อะไร number อะไรจะได้ไปจองเบอร์ไว้อะไรอย่างนี้จอยก็บอกไป
อืม อืมอืมอืม
ก็จะมีแบบสีนี้เหรอไม่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็จะเอาสีอื่นที่เต็งชอบแต่มันเป็นมันไม่มันไม่โอเคสำหรับตัวเอง
เออเออ อืม เออ
ก็มาแปะก็ก็ได้ที่สองที่สามมาตลอดไม่ได้ชนะค่ะ
อ่าคือไม่ชนะเลิศ เออ
แล้วพอมาอีกรอบหนึ่งที่ไปแข่งที่ประจวบที่เพิ่งผ่านมาเนี้ยค่ะอ่าก็บอกว่า
อืม ครับ
ถ้าไม่เชื่อตั้งแต่นี้ก็คือไม่ต้องมาถามแล้วรำคาญ
อืม
บอกเลขนี้ไปก็คือเลขนี้ไม่ต้องมาถามว่าเลขนี้มันให้เหตุผลว่ายังไงอะไรอย่างนี้พูดไปก็คือเดี๋ยวก็มาถามใหม่
<laughs> เออ อืมอืม อืม
ก็เอาสีนี้ไปเลย
แนะนำสีอะไรให้ให้แฟนไปฮะ
นี่เลยค่ะอาจารย์
สีเขียว
ใช่เลยค่ะสีเขียวสีดำค่ะ
อ่า แล้วก็ตัวเลขก็คือ
เนี่ยค่ะเบอร์นี้เลยค่ะ
เลขหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วปรากฏว่า
ที่หนึ่งค่ะ
ได้ที่หนึ่งเหมือนกัน
ที่หนึ่งของปีด้วย
โห
แล้วก็ที่หนึ่งของรุ่น
สามีภรรยา
ค่ะ
มันจะไม่ค่อยเชื่อกัน
ค่ะ
ว่าเราดูดวงเป็นเราเรามีความสามารถในเรื่องการแนะนำเรื่องเกี่ยวกับโชคโชคลาภการเสริมดวงให้เขาอย่างเงี้ยให้ให้เขาสำเร็จง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ
พอเขาสำเร็จอย่างเงี้ยเขารู้สึกยังไงกับเรา
สีอาจารย์ก็แม่นนะแล้วก็เบอร์ก็เออดีนะอย่างเงี้ย
เคสจอยน่าสนใจมากเพราะว่ามันมันสามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจสามารถนำเอาความรู้ของโหราศาสตร์เนี่ยไป แนะนำคนที่เป็นคนที่เรารู้จักให้นำไปใช้กับอาชีพนั้นๆให้ประสบความสำเร็จตอนนี้ใช้ฉายาว่าอะไรอาจารย์จอยพรหมญาณหรือว่า
ก็จอยพรหมญาณเฉยๆเลยค่ะบางคนก็จะเรียกจอยมณีมนตา
จอย <laughs> อ่าใช่ใช่
หรือไม่ก็จอยพรหมญาณแล้วแต่เลยค่ะ
เข้าไปดูหรือติดต่อเรื่องของการจองดูคิวดูดวงได้ที่ไหนครับ
ก็เข้าไปที่เพจจอยพรหมญาณได้เลยค่ะเป็นเพจหลักเลยค่ะ
จอยพรหมญาณเบอร์โทร
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้าสี่ห้า
ครับ
ห้า เก้า ห้า หนึ่ง ค่ะ
ผมเห็นจอยเนี่ยสามารถเอาศาสตร์ของการพยากรณ์เนี่ยไปต่อยอดในการทำธุรกิจเกี่ยวกับความเชื่อด้วย
ใช่ค่ะอาจารย์
โดยเฉพาะเรื่องของกำยาน
ค่ะ
มณีมนตราใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
มันมันเกิดจากอะไรขึ้นฮะเกิดจากแรงบันดาลใจอะไรขึ้นถึงทำตัวนี้ขึ้นมาครับ
ก็จริงๆแล้วจอยเป็นคนชอบเรื่องตัวเลข
อืม
เรื่องการเสี่ยงดวง
ครับ
อ่าแล้วจอยเห็นธูปแท่งที่แบบเป็นแท่งธรรมดาสี่เหลี่ยมใช่ค่ะ
อืม เหลี่ยมๆเวลาซื้อธูปก็จะมีแถมให้
ใช่ค่ะแบบนั้นนะคะ
อืม
จอยก็คิดว่าเออมันจำเจ มันดูน่าเบื่อ
ครับ
อ่าในในความรู้สึกของเรานะคะในส่วนตัวอ่าจอยก็เลยคิดว่า
อืมอืม อืม อืม
เฮ้ยถ้าเกิดเราทำเป็นรูปแบบอื่นๆให้เขามีทางเลือก
ครับ เป็น ครั้งแรกทำเป็นพญานาคก่อนถูกไหมที่ผมตามเห็น
ใช่ค่ะครั้งแรกเป็นพญานาคก่อนค่ะ
จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะผู้ชม
เสร็จทีนี้ปุ๊บก็เลยมาลองหา
ครับ
กลุ่มหมู่บ้าน
อืม
ค่ะที่เขาทำธูป
ครับ
ก็เลยลองติดต่อไปว่า
อืม
เราอยากที่จะได้เป็นตัวกำยานที่ว่าจุดแล้วข้างหลังมีตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ จุดธูปตรงนี้
ใช่ค่ะจุดธูปเป็นรูปพญานาคค่ะ
นะครับบูชาท่าน อันนี้ก็เป็นรูปไก่นี่ก็บูชาไอ้ไข่
ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ไหม นะครับนี่ก็ท้าวเวสสุวรรณอย่างเงี้ยฮะช่องทางการซื้อคือที่ไหนที่ที่เพจเดียวกันป่ะครับ
ใช่ค่ะ ที่เพจมณีมนตานะคะ
อืม
เพจหลักเลยค่ะมณีมนตา
ครับปัจจุบันนอกจากเห็นผมเห็นเรื่องจากธูปแล้วก็มีเทียน
ค่ะ ค่ะมีเทียน
เทียนนี้คือเทียนเสริมดวงชะตาเรื่องอะไรบ้างครับแล้วมีวิธียังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็จะมี ก็จะมีเทียนเสริมโชคลาภค่ะแล้วก็หนุนการงานและอาชีพ
อืม ครับ
แล้วก็เทียนถอนสิ่งอัปมงคล
อืม
แล้วก็เทียนสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวเราไปค่ะ
อืม อืม
แล้วก็เทียนเรียกจิตหรือเรียกคนรัก
อืม อืม
อ่าค่ะต้นกำเนิดเกิดจากที่ว่า เหมือนกับว่าเราขายกำยานแล้วเราขายธูปแล้วเราก็ต้องมีเทียนที่เสริม
ครับ อืม อืม ธูปเทียนอืม
อ่าใช่ซะส่วนใหญ่
เสริมดวง
เสริมดวงแล้วก็เทียนของเราก็คือข้างในจะเป็นยัน
ครับ อืม
ค่ะเป็นยันที่เขียนด้วยมือ
เป็นเทียนขี้ผึ้งหรือเปล่าฮะ
เป็นเทียนขี้ผึ้ง
โอเคแล้วก็ปิดทองคำ
แล้วก็ฟันใช่ค่ะแล้วก็ปิดทองคำค่ะ
อืม พูดง่ายๆคือเป็นเทียนพิเศษสำหรับบุคคล
ใช่ค่ะแต่ละบุคคลใช่
ในการเสริมดวงแต่ละบุคคลถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องไปทำพิธีจุดเทียนเสริมดวงเรื่องนี้เพราะอะไรครับ
เพราะเหมือนกับว่าเราได้ คนที่ไปร่วมงานในไส้เทียนเนี้ยค่ะจะมีดวงของแต่ละบุคคลอยู่
ครับครับ
ในการที่ลงชื่อแล้วเป็นการจองเทียนค่ะ
อืม อืม
แล้วก็สวดสวดจนกว่าเทียนอ่ะจะจบ
อืม ครับ
จะหมดแล้วก็เชิญให้คนที่เขาได้จุดเทียนเราอะค่ะ
มันเหมือนกับปรับ
ไปด้วย
ปรับดวงชะตาเขาให้ดีขึ้นเป็นสิริมงคลกับเขามากขึ้นแต่ละคนเมื่อทำอาชีพนี้ได้สักระยะนึงเนี่ยเขาก็จะมีการต่อยอดธุรกิจไม่ว่าจะเป็นของของจอยนี่ชัดเจนมากคือ
ใช่ปรับดวงชะตาใช่ค่ะ
เรื่องของไอเดียเกี่ยวกับการทำทำธูปนะทำเทียนอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่สอดคล้องกับการเป็นนักพยากรณ์หรือหมอดูด้วยส่วนหนึ่งอยากให้จอยฝากอะไรเกี่ยวกับคนที่สนใจเรียนไพ่พรหมญาณหรือสนใจเกี่ยวกับศาสตร์นี้บ้างครับ
อ๋อ อ๋อค่ะถ้าเป็นอีกหนึ่งในทางเลือกว่าจะทำอาชีพเสริมหรืออาชีพอะไรดีนะคะไม่ว่าจะเป็นการมาเรียนเพื่อจะเอาไปทำเป็นอาชีพโดยตรงนะคะหรือว่าจะมาเรียนเพื่อที่จะมาดูครอบครัว
อืม
ในธุรกิจสี
ครับ
หรือตัวเลขในสิ่งที่แบบเป็นเรื่องส่วนตัว
อืม ครับ
ที่เราก็ควรที่จะใช้อยู่แล้วอะค่ะจอยแนะนำให้มาเรียน
ครับ อืม
กับทางสถาบันพรหมญาณเพราะว่าถามว่าประโยชน์ที่ได้เรียนเลยอะมันใช้ได้จริงเพียงแค่ว่าคุณจะเปิดใจรับหรือเปล่า
ครับ อืม
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณจอยมากนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพของศาสตร์ไพ่พรหมญาณต่อไปนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ